คุณอริวันเนี่ยจะมีปัญหาหอบผืใชค่ะเป็นตั้งแต่เมื่อไหอไร่ครับเป็นประมาณอไปลปลายปีห้าสองค่ะไปปลายปีห้าสองกประมาณสี่ปี4ปี<ช>ที่แล้วก่อนหน้านั้นเป็นไหมฮะก่อนหน้านั้นจะเป็นภูมิแพ้นะคะภูมิแพ้เป็นตั้งแต่เล็กเลยหรือเปล่าครับไม่ไม่คไม่แพ้อ,อะไรมั้งครับยัง เจอฝุ่นเจออะไรอย่างงี้ยค่ะก็จะจะจะจามค่ะจะจามน้ำมูกไหลค่ะแต่ก็ไม่ไม่รุนแรงไม่ไม่รุนแรงนะฮะพอเวลาแพ้ทีทํำยังไงฮะส่วนใหญ่ถ้าถ้าเป็นภูมิแพ้นี่จะไอแล้วก็จามแค่นั้นเองจะจามอืมมีผื่นขึ้นนะครับก็ไม่มากค่ะไม่ไม่ถึงขั้นผื่นค่ะไม่มีผื่นขึ้นนะฮะแต่แล้วมาเจอเจอปัญหาก็คือขอบผื่นใช่ค่ะขอบผื่นมันมันเริ่มต้นยังไงครับอาการ จะระคายคอนะคะแล้วก็จะหายหายใจแบบวิบวิบอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะแล้วก็จะจะเริ่มแบบหายใจไม่สะดวกไม่หายใจเร็วนะคะคือหายใจเร็วค่ะหายใจไม่คล่องคอค่ะแต่ส่วนใหญ่จะไอด้วยอ่ะไอมีไอด้วยค่ะจะไออันนี้หมายถึงว่าเจอฝุ่นหรือว่าอยู่ในสภาวะปกติปกปกติค่ะปกติในสภาวะปกติก็เป็นค่ะใชแ่แล้วแล้วแล้วไปหาหมอไหมฮะไปค่ะไปคุณหมอสันนิษฐานว่าเป็นหอบเปิดค่ะ ก็วินิจฉัยมาแล้วว่าเป็นหอบผื่ะท่านบอกให้วิธีการรักษาอย่างไงครับก็จะมียาพน่นนะมียาพ่นใช้ยาพ่นอาจารย์ครับกรณีของคนที่เป็นหอบผืดทําไมถึงเพิ่งเป็นคืออาจจะมีอาการเริ่มต้นน้อยๆที่เราไม่รู้นะคะคเป็นมาก่อน และอีกอย่างหนึ่งก็เนื่องจากเป็นภูมิแพ้นะคะที่มีไอมีจามเนี่ยแสดงว่ามีการหลั่งสารจากเม็ดเลือดขาวเนี่ยออกมาโดยเฉพาะเอ่อพวก e โ e อซิโนฟิลกับแมสเซลอะไรเนี่ยนะคะ,ะซึ่งพวกนี้มันจะก่อให้เกิดการอักเสบเรื้อรังนะคะเกิดอาการแล้วก็เกิดการอักเสบเรื้อรังแล้วก็ทําให้หลอดลมเนี่ยหดเกร็งด้วยอพอนานเข้านานเข้าถ้ามันอักเสบเรื้อรังมันก็สามารถที่จะเปลี่ยน คืออาจจะเกิดอาการหอบหืดขึ้นมาได้นะฮะแล้วก็ถ้ามันเลื้อรังมานานๆเนี่ยมันมีเม็ดเลือดขาวหลายชนิดเลยไปอยู่ที่นั่นแล้วก็หลั่งสารอะไรต่างๆออกมานะฮะนอกจากจะทําให้หลอดลมหดเกร็งแล้วมันจะทําให้กล้ามเนื้อหลอดลมเนี่ยบวมด้วยอันนี้ก็จะทําให้หายใจลําบากหายใจไม่ออกนะคะแต่ทําไมถึงเพิ่งมาเป็นตอนอายุมากครับอาจารย์ถ้าระบบภูมิคุ้มกันไม่คงที่ไม่ได้สมดุลครับ เพราะว่าคนเราระบบภูมิคุ้มกันจะไม่แข็งแรงตลอดเวลาเราจะสังเกตได้ว่าบางครั้งเราจะติดหวัดใช่ใช่บางครั้งเราอาจจะป่วยเป็นน้นเป็นนี่แสดงว่าเราเจอมลภาวะอยู่ตลอดเวลามลภาวะที่ไม่ได้เจอเฉพาะจากอากาศแต่มาจากอาหารนะฮะพวกอาหารที่การพักผ่อนการพักผ่อนด้วยความเครียดด้วยพวกนี้มันก่อให ระบบภูมิคุ้มกันเปลี่ยนแปลงหมดเลยคือบางครั้งเราเราอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันแต่บางครั้งเราป่วยบางครั้งไม่ป่วยนะครับก็คือภูมิคุ้มกันที่มันไม่คงที่ถูกไหมฮะอย่างกรณีนี้คุณหมอก็คือให้ยาพ่นมาค่ะใช่ค่ะต้องอต้องพกติดตัวตลอดะนะพกติดตัวตลอดนะฮะรุนแรงเคยรุนแรงที่แบบว่าไม่พ่นแล้วอ๋อเคยค่ะบมงทีกลางคืนต้องต้องไปโรงพยาบาลกลางคืนเลยค่ะ นอนขณะที่นอนฮะค่ะมันเป็นยังไงฮะมันก็หอบขึ้นมาแบบหายใจหายใจแบบเหมือนไม่ไม่ทั่วท้องนะ่ะแล้วก็อึดอัดมันหายใจเร็วแล้วก็จะมีไออส่วนใหญ่เราจะไอเยอะมากนะฮะจะไอตลอดคือไอด้วยค่ะหายใจไม่ทั่วด้วยคไม่เต็มปอดว่าอย่างนั้นต้องตื่นขณะที่นอนก็ต้องตื่นเสียชีวิตได้ไหมครับอาจารย์นะก็ถ้าหลอดลมหดเกรงมากมาก แล้วก็สารต่างๆที่หลั่งมาจากพวกเม็ดเลือดขาวหลั่งมาเยอะๆอะไรเงรี้ยนะมันก็จะเกิดให้หลอดลมบวมซึ่งอันนี้ก็จะทําให้หายใจไม่ได้อันนี้เป็นไปได้ค่ะซึ่งจะต้องพ่นยาตลอดก็จะต้องพ่นยาค่ะในขณะ<า>ที่แม้กระทั่งตอนนอนก็จะต้องออก่อนนอนนี่เขาก็จะให้พ่นยาป้องกันกไว้ก่อนแล้วนะคะเพราะว่า เพราะอันนี้มันอันตรายค่ะเพราะถ้าหดหลอดลมหดเกร็งเมื่อไหร่เนี่ยมันจะอันตรายค่อนข้างมากคือเราจะหายใจไม่ได้ไงอย่างนี้เป็นแล้วมีโอกาสหายไหมฮะในการรักษาถ้าภูมิคุ้มกันดีขึ้นมาแล้วนะคะเรามีสมาธิดีออกกําลังกายพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารดีๆอาการมันก็จะค่อยบรรเทาไปได้นะมันจะช่วยได้เยอะหงุดหงิดไหมไม่กล้าเดินทางไกลๆนะคะเพราะว่ากลัวแบบ มันคุณภาพชีวิตนก็แย่ใช่่คะจะนอนก็ต้องคอยควบคุมยาก็ต้องพกติดตัวติดตัวตลอดค่ะซึ่งแต่เดิมแต่ไหนแต่ไรก็ไม่เคยเป็นค่ะไม่เคยเป็นแล้วแล้ววันดีคือดีใครมาบอกว่าบิมมันสามารถที่จะช่วยทําให้คุณภาพการใช้ชีวิตค่ะคุณสัจจกรเข้าไปเปิดบูธที่บิ๊กซีชนบุรีนะคะอ่าับพี่เป็นคนชนบุรีอ่าค่ะใช่แล้วยังไงฮะเขาก็แนะนําบอกว่าให้ลองใช้บิมสีเขียว แล้วก็หอบผือจะหายจะดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ลองมาลองมาทานดูแต่ผมเชื่อว่าก่อนจะมาเจอบิมพี่ต้องลองมาหลายอย่างแล้วอ๋อใช่ใช่ค่ะไปหาหมอแล้วก็ลองอาหารเสริมมาเยอะอ่ะเยอะอะไรที่เขาบอกว่ามันจะช่วยได้ลองมาหมดล้ะเยอะค่ะแต่ก็ไม่หายค่ะไม่หายไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นก็ยังต้องต้อง ต้องพ่นยาตลอดนะฮะต้องนั่นตลอดคือพูดง่ายๆว่าอาการในหอบผื่นนี่มันคงที่ค่ะไม่มากไปแล้วก็ไม่น้อยไม่ลดลงใช่ค่ะเพราะฉะนั้นพอวันที่รับประทานบิมเข้าไปเกิดอะไรขึ้นอทีแรกแนะนําให้ควบกับน้ำมังคุดนะฮะน้ำมังคุดตอนเช้าครึ่งซองแล้วก็ก่อนนอน2เม็ดครับค่ะโอ้หนักมากเลยคะสีเขียวค่ะปีมสีเขียวเช้าครึ่งซอง ก่อนนอนสีเขียวสองเมตรค่ะหนักมากค่ะคือช่วงห้าหกวันนี้แทบจะไม่ได้นอนเลยจะไอแล้วก็จะหอบทุกวันเลยค่ะแล้วพ่นยาเสียห้าครั้งต่อวันคุณสัจจกรเขาชวนไปที่ชนบุรีจะมีศูนย์นะคะครับค่ะก็เลยไปเจอไปไปที่ศูนย์แล้วก็ต่อว่าอาจารย์อีกคนหนึ่งบอกว่าอ๋อต้องต้องลดลง มันมันกระทุ้งอะไรอย่างเงี้ยต้องมันเยอะไปเหรอค่ะมันเยอะไปสองเม็ดเยอะไปลองลองลดลงสักเม็ดหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะใช่เม็ดเดียวค่ะอาจารย์ครับต่อข้อสอบถามอันนี้ครับ <c oughs> กรณีนี้เนี่ยผมคิดว่าไอตัวสีเขียวเนี่ยมันไม่เหมาะนะมผมผมคิดว่าเป็นกรณีของการที่เรามีอินเทอร์คินหกเยอะไปนะไม่ใช่เป็นการแพ้อากาศนะ ถ้าหากว่าเป็นอาการของขอผื่นที่มีอาการอักเสบอย่างเนี้นะครับการกินสีเขียวเนี่ยมันจะทําให้หนักขึ้นนมัทําให้หนักขึ้นมันเป็นภาวะที่มีอินเตอร์คลินหกเนี่ยสูงไปคืออาจารย์จะบอกว่ามันเป็นอาการคล้ายๆการอักเสบครับกรณีเนี้ยควรจะใช้น้ามังคุดอย่างเดียวนะฮะแล้วถ้าหากจะใช้แคปซูลร่วมด้วยต้องเป็นสีชมพูมนะครับ คือเช้าเป็นน้ำมังคุดครับแล้วถ้าจะเป็นแคปซูลให้เป็นสีชมพูครับแค่วันละสองเม็ดพอนะครับแล้วอาการดีขึ้นก็ลดแคปซูลแล้วก็ใช้แต่น้ำมังคุดผมว่าใช้แต่น้ำมังคุดอย่างเดียวเธออาการดีขึ้นตลอดชีวิตแน่นอนห้าหกวัดแรกออกมาเยอะเลยกาใช่ค่ะหนักเลยหนักค่ะแล้วลดลงมาเหลือเม็ดนึงก็ก็ ก็เบาขึ้นแล้วพอทานหมดแล้วก็มาทานตัวสีชมพูนะคะ<อ>ตัวสีชมพูอีกกระปุกหนึง่งพอตัวสีชมพูนี่รู้สึกว่าจะจะเบามากเลยหมายถึงว่าจะค่อยๆหายหายแบบว่าแค่สองกระปุกแล้วก็หายเลยเอาวงันต้องถามประานแล้วว่าเมื่อกี้ผมผมไม่รู้นะว่าทานสีชมพูแล้วหายจริงๆมิงไสีเขียวยังทานหมดกระปุกแล้วก็มาต่อมาต่อด้วยสีชมพูค่ะเลามาต่อทไม่ถูก ตอนเริ่มต้นเพราะเราสันนิษฐานว่าเป็นภูมิแพ้ถูกไหมฮะซึ่งไม่ใช่ภูมิแพ้ซึ่งไม่ใช่ภูมิแพ้เป็นการหอบผืดครับอดซึ่งสูตรที่ถูกต้องควรจะเป็นสีชมพูใช่ครับแล้วเมื่อหายมุดก็ค่อยกลับมาเป็นสีเขียวเออย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยครับอย่าพึ่งผมว่าให้คงแต่เหลือน้ำมุดอย่างเดียวก็พออพอปรับสูตรมาเป็นสีชมพูแล้วดีขึ้นเลย คือหายไปเลยค่ะคือไม่ไม่ได้หอบนานแล้วนานเนี่ยคือหมดหมดกระปุกแล้วก็ไม่ได้ทานอีกแล้วก็ไม่ได้หอบอีกแล้วอ๋อคือทานต่อเนื่องจนหมดกระปุกค่ะใช่ค่ะก็ไม่ได้พ่นยาไม่ไม่ได้พน่นนะไม่<น>มีอาการหอบผืนเลยค่ะไม่มีค่ะมีมีมพ่นอยู่ครัง้งรู้สึกจะครัง้งสองครั้งแค่นั้นเองอย่างนี้จะเรียกว่าหายเลยไหมครับอาจารย์ครับบรรเทาบรรเทา อืมใช่ใช่เพราะว่ายังไงเราก็ยังยืนยันว่าหารเสริมของเราไม่ได้เป็นการผมคิดว่าอาการอักเสบหายไปอาการอักเสบหายไปอาการคอืดอาจจะยังมีอยู่ครับแต่มันไม่มีการอักเสบคือคือร่างกายแข็งแรงครับเคอแข็งแรงปุ๊บอาการที่มันจะปรากฏออกมามันก็ไม่ค่อยมีไม่ชัดเจนนะฮะทุกวันนี้นอนหลับสบายหลับสบายค่ะแต่ไม่ได้หอบอีกเลยแล้วยังยังทานอยู่ไหม ตอนนี้ยังไม่ได้ทานนะะไม่ได้ทานค่ะเดี๋ยวจะทานต่อคควรจะกลับมาทานต่อ <c oughs> เนื่องใช่ไหมฮะ,ะ,ะการเอาไว้ดีกว่าค่ะใช่ยางกรณีนี้ก็คือทานต่อเนื่องได้ใช่ไหมครับใช,สช่สีชมพูเม็ดหนึ่งสองเม็ดแต่น้ำม,มังคุดเนี่ยอยากจะให้แนะนาให้อยากจะแนะนําไม่ใช่เพราะว่าสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่ามันจะมีการเพิ่มขึ้นคือการลดลงของ t h 1ลดลงของท h 2อลดลงของ t h 1 7 ทั้งสามตัวเนี่ยเป็นอาการที่ทําให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเองทั้งสิน้นอาการหอบหืดก็เป็นหนึ่งในอาการของการแพ้ภูมิตัวเองในกรณีการแพ้ภูมิตัวเองกรณีนี้เกิดขึ้นจากทีเอสสองเยอะไปนะครับการลดลงกราบรีการช้านำคูดเอทีเอสสองลดไปเห็นชัดเจนมากๆเพราะฉะนั้นน้ามังคุดจะช่วยอย่างดีนะครับ,รบแล้วนอกจากนี้แล้วการที่เราตรวจต่อไปก็พบว่า มันมี t r e ร u l เลเตเพิ่มแล้วก็ยังมี t h 9เสริมเพิ่มขึ้นมามเพราะฉะนั้นความสามารถของร่างกายในการต่อต้านสิ่งแบบลอมมันก็จะดีขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน้ำคุณอาจจะเหมาะกับเธอมากที่สุดอาล้วครับทุกวันนี้ก็แข็งแรงดีนะะฮะแข็งแรงดีค่ะขอสแสดงความยินดีด้วยครับ <S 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 ขอบคุณมากครับ